ปึ้ง เสียงกระแทกประตูรถดังขึ้นท่ามกลางความมืดสลัว ในบริเวณตึกร้างอันห่างไกลผู้คน เจษฎามองรถเก๋งสีดำที่ไม่ระบุป้ายทะเบียนที่จอดอยู่ข้างรถของเขาก่อนจะรีบเดินเข้าไปในตัวตึก ภายในตึกร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จนี้มีชายวัยกลางคนท่าทางมีอำนาจคนหนึ่งรอเขาอยู่ก่อนแล้ว ว่ายังไงเจด ของที่ให้ไปขายหมดแล้วหรือไงถึงได้เรียกฉันออกมาคุยแบบนี้ ชายคนนั้นพูดขึ้นอย่างเป็นกันเองแต่เจษฎาไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้น ผมมาถามท่านเรื่องวาผมรู้ความจริงหมดแล้ว หืม วา พี่ชายนายน่ะหรอ รู้ความจริงอะไรล่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่อง ท่านสั่งให้มันฆ่าพี่ผม เจษฎากล่าวเสียงเย็นเขาไม่เข้าใจว่าท่านจะฆ่าพี่ชายเขาทำไม วาไม่เกี่ยวข้องกับท่านไม่เคยรู้จักกันสักนิด อ๋ออย่างนั้นเหรอ แล้วไหนล่ะหลักฐาน ชายวัยกลางคนกล่าวอย่างใจเย็นนี่ท่าน ท่านอย่าลืมนะ ว่าผมทำงานสกปรกให้ท่านอยู่ ท่านทำอย่างนี้กับผมผมว่า ผมกับท่านเราคงไม่มีเรื่องต้องคุยกันอีก เจษฎาว่าอย่างหัวเสียพร้อมกับหันหลังเดินออกไปแต่เดินพ้นทางเข้าตึกออกไปได้ไม่นานเขาก็เดินถอยหลังเข้ามาเสียแล้ว แกทำตัวเองนะเจด กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นติดกันถึงสามครั้งในเวลากลางคืนนั่นทำให้นารีต้องละสายตาออกจากละครเรื่องโปรดที่ดูฆ่าเวลารอเจษฎาผู้เป็นสามีกลับมาที่บ้าน แต่ละครจนจะจบแล้วเขาก็ยังไม่กลับมาแล้วนี่ยังมีใครไม่รู้มาที่บ้านอีก ฮึมวิชิตมาได้ยังไงเนี่ย นารีคิดอย่างสงสัยพร้อมเดินออกไปหน้าบ้านเพื่อเปิดประตูรั้วให้วิชิตเธอแอบแปลกใจเล็กๆที่เขามีท่าทีที่ไม่ผ่อนคลายเหมือนเก่า นี่ไม่ใช่ว่าสามีตัวดีของเธอทำเขาให้เดือดร้อนอะไรอีกนะ ว่าไงวิมาสดึกเชียว เออนารี วันนี้เป็นไงบ้าง ทำอะไรมาเหนื่อยไหม ชายหนุ่มทักทายแบบเก๊ๆกังๆเพราะไม่รู้จะบอกเพื่อนสนิทอีกคนยังไงดี จะให้บอกนารี ว่าไอ้เจดมันโดนจับข้อหาฆ่าพี่วาน่ะเหรอ แบบนี้ก็คงไม่ดีแน่ ถามเรื่องทั่วไปแบบนี้แหละเป็นการเกริ่นที่ดีที่สุดเท่าที่เขาคิดได้ในตอนนี้ อ๋อ ก็ดีน่ะ เราไปรับลูกแล้วก็กลับบ้านมารอเจดเนี่ยแหละ ไม่ได้เหนื่อยอะไร วิมีอะไรหรือเปล่า ถึงนารีจะแปลกใจกับคำถามของวิชิตขนาดไหน เธอก็ต้องตอบไปก่อนแล้วนะ แต่วันนี้วิชิตมาแปลกจริงๆ เหมือนมีเรื่องอะไรจะบอกเธอ แต่ก็ไม่บอกสักที เออ คือ เฮ้ยงั้นวิเข้าบ้านก่อนละกัน มีอะไรค่อยบอกเรา อ๋อ อ๋อ อืม ได้สิ วิชิตเดินตามนารีเข้าไปในบ้าน ระหว่างที่เดินเข้าไปในห้องรับแขก เห็นรูปครอบครัวมากมายแขวนอยู่ มีทั้งรูปนารีที่ถ่ายคู่กับเจด และรูปครอบครัวที่มีทั้งเจด นารี และอินทัศน์ ลูกชายของพวกเขาด้วย ยิ่งเห็นแบบนี้วิชิตยิ่งรู้สึกลำบากใจไปใหญ่ เขาได้แต่เดินไปนั่งที่โซฟาฝั่งตรงข้ามเธอ พยายามสงบสติอารมณ์ และคอยจ้องหน้านารีที่มองมาที่เขาอยู่ก่อนแล้ว ด้วยสายตาที่จริงจัง นา ตั้งใจฟังเรานะ ประโยคแบบนี้ทำให้นารีรู้สึกไม่ดีเลย เธอหยิบรีโมทกดปิดโทรทัศน์ แล้วหันมาตั้งใจฟังวิชิตอีกครั้ง คือตอนนี้ ไอ้เจดมันโดนจับ เพราะว่ามันฆ่าพี่วา ฮะ อะไรเนี่ยวิ อย่ามาล้อเล่นได้ไหมเนี่ย เรากำลังจริงจังอยู่นะ นารีพูดอย่างหัวเสีย อยู่ๆมาบอกว่าสามีเธอฆ่าพี่ชายตัวเองแล้วโดนจับ มันจะเป็นไปได้ยังไง บ้าไปแล้ว ถึงเจดจะไม่ใช่คนดี แต่เขาไม่มีทางที่จะฆ่าใครได้ และนั่นพี่วาเลยนะ จัตวา พี่ชายคนเดียวของเจด เขาจะทำแบบนั้นเพื่ออะไร นามองหน้าเราสิ นาคิดจริงๆเหรอว่าเราล้อเล่น คราวนี้วิชิตหัวเสียบ้าง และนั่นทำให้นารียิ่งสับสน เอาจริงๆนะนา เราเองก็อยากให้มันเป็นเรื่องแค่ล้อเล่น นารู้อะไรไหม ไอ้เจดมันเป็นคนโทรมาหาเราเอง มันสารภาพเองนะ เข้าใจหรือเปล่า ไม่ ไม่จริงอ่ะ เจดจะทำไปทำไม ทำไมเจดต้องฆ่าพี่วา มันไม่มีเหตุผลเลยนี่ นา เรารู้ว่าเรื่องนี้มันเข้าใจยาก แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว เราก็อยากจะช่วย แต่เจดมันสารภาพเอง หลักฐานก็คาที่เกิดเหตุขนาดนั้น ตอนนี้เราช่วยได้มากสุด แค่พานากับลูกไปเจอเจด ไม่ ไม่ต้อง เดี๋ยวเราไปเอง เรื่องนี้เราไม่อยากให้ลูกรู้ เจดอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ เราไม่อยากให้ลูกต้องมองเจดไม่ดี อืม เอางั้นก็ได้ ไปเลยไหม เราขอไปบอกลูกก่อน นารีค่อยๆแง้มประตูของห้องอินทัศน์ลูกชายคนเดียวของเธอกับเจดออกเบาๆ อ้าวแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ เสียงลูกชายของเธอถามขึ้นก่อนที่ใบหน้าเล็กๆจะลากความสนใจออกมาจากการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ตรงหน้าแล้วมองเธอด้วยความสงสัยลูกเธอน่ารักขนาดนี้จะให้รู้เรื่องไม่ดีได้ยังไงแล้วอีกอย่างเธอก็เชื่อว่าสามีของเธอไม่มีทางทำอย่างที่วิมาบอกแน่นอน น้องอิน ยังทำการบ้านไม่เสร็จเหรอลูก แม่จะออกไปธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่จะล็อกบ้านไว้ถ้าอินทำการบ้านเสร็จก็นอนเลยนะลูก ครับวันนี้ พ่อไม่กลับหรอครับ พ่อเขารอแม่อยู่ที่ที่ต้องไปธุระนะลูก ทำการบ้านเสร็จแล้วรีบนอนนะ มีอะไรก็โทรหาแม่ นารียิ้มให้ลูกก่อนจะเดินออกจากห้องและปิดประตูเบาๆ ครับแม่ อินทัศน์ตอบรับพร้อมมองประตูห้องนอนของตนที่ถูกปิดไปแล้วแปลกจังเมื่อเช้าพ่อบอกว่าจะกลับบ้านนะถ้าเขาจำไม่ผิดแต่ช่างเถอะอาจจะมีธุระแบบปุบปับก็ได้คิดได้อย่างนั้นเด็กน้อยก็ก้มหน้าก้มตาทำการบ้านต่อโดยที่ไม่รู้เลยว่าคำพูดของพ่อเมื่อเช้าอาจจะเป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิตที่เขาจะได้ยินจากพ่อของเขา นี่ก็ผ่านมาสี่ปีแล้วตั้งแต่วันที่แม่บอกว่าจะออกไปทำธุระกับพ่อผมไม่เคยเห็นหน้าพ่ออีกเลยแม่บอกผมว่าพ่อผมทำความผิดที่ไม่น่าให้อภัยไว้พ่อเลยต้องติดคุกผมรู้สึกแย่มากเพราะก่อนที่พ่อผมจะติดคุกผมเสียลุงที่ผมรักไปลุงวาแกเป็นคนที่ดีมากแกสอนเรื่องดีๆให้ผมหลายอย่างตอนนั้นมันยากมากสำหรับผมแต่ผมก็ผ่านมันมาได้ถึงผมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็เถอะ อ้าวอินแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอลูกมากินข้าวก่อนสิ เสียงแม่ผมดังขึ้นทันทีที่ผมลงจากบันไดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปกินที่โรงเรียน อีกแล้วเหรอช่วงหลังๆอินไม่กินข้าวเช้าที่บ้านเลยนะ ผมไม่ได้ตอบอะไรแล้วเดินออกจากบ้านเพื่อเดินไปโรงเรียนของผมที่อยู่ห่างจากบ้านไม่มาก แม่ก็เป็นแบบนี้ชอบบอกให้ผมกินข้าวด้วยแต่ตั้งแต่ผมถามเรื่องพ่อแล้วแม่ไม่ยอมบอกผมก็มองแม่ไม่เหมือนเดิมอีกแม่ปิดบังผม มันเป็นอะไรที่อึดอัดกว่าที่จะกินข้าวกับแม่ได้ จะว่าผมเป็นลูกที่ไม่ดีก็ได้นะก็คนมันอึดอัดกินไปฟังแม่บ่น ว่าเดี๋ยวจะเสียคนเหมือนพ่อยังไงข้าวก็ไม่อร่อยอยู่ดี เดินมาจนถึงปากซอยผมก็มองเห็นศาลพระภูมิของร้านขายของ และยกมือไหว้อย่างเคยหวังว่าวันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ไม่มีพวกคนน่ารำคาญมายุ่งกับผมนะ อินทัศน์แม่ขอคุยด้วยหน่อย เออ แม่เรียกผมอีกแล้วล่ะอะไรอีกแล้ววันนี้แม่นี่สรรหาเรื่องมาบ่นผมได้ทุกวัน ผมว่าที่จริงแล้วพ่ออาจจะเข้าคุกพร้อมคานแม่ก็ได้ใครจะไปรู้ ครับแม่ ผมว่าพลางเดินไปนั่งที่โซฟาฝั่งตรงข้ามแม่เบาๆครูโทรมาบอกแม่ว่าลูกขอทำงานคนเดียวอีกแล้วทำงานกลุ่มแค่นี้มันยากมากหรือไงทำไมลูกต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ อ๋อนึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็เรื่องนี้ ก็ผมทำคนเดียวได้ถึงทำเป็นกลุ่มผมก็ทำคนเดียวอยู่ดีมันไม่ต่างอะไรกันนี่ครับน่ารำคาญ ผมพึมพำท้ายประโยคเบาๆแต่คงไม่พอเพราะแม่ดันได้ยินซะงั้น อินทัศน์ ครับคุณแม่ นี่ลูกย้อนแม่เหรอทำไมลูกเป็นคนแบบนี้แม่สอนสิ่งดีๆให้ลูกมาตั้งกี่ปี ทำไมยังเอาแต่ทำตัวเลวๆเหมือนพ่อไม่มีผิด แม่ก็พูดแต่แบบนี้ แม่เป็นผมหรือเปล่า แม่เคยเข้าใจผมไหมเคยรู้หรือเปล่าว่าไปโรงเรียนแล้วโดนล้อว่าพ่อขี้คุกเป็นยังไงยังคิดว่าจะมีคนอยากคบผมเป็นเพื่อนอยู่ไหมสิ่งดีๆที่แม่สอนเนี่ยมันแก้ปัญหาตรงไหนได้หรือเปล่า ทำไมแค่นี้แม่ก็คิดไม่ได้ ผมเถียงแม่ออกไปแทบจะทันที แม่ไม่เคยรู้ชีวิตในโรงเรียนของผมเอาแต่ขอให้ผมเป็นเด็กดีมันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงตั้งแต่พ่อผมติดคุกไม่มีเพื่อนด้วยซ้ำ ผมดีให้ได้แค่การเรียนก็น่าจะพอแล้วไหมพ่อติดคุกเรื่องอะไรก็ไม่มีใครบอกตอนโดนคนที่โรงเรียนว่าผมเถียงพวกเขาไม่ได้ด้วยซ้ำผมจะเอาอะไรไปเถียงล่ะก็ผมไม่รู้อะไรเลย แม่คิดไม่ได้แกหาว่าแม่คิดไม่ได้ทั้งที่ตลอดมาแม่เป็นห่วงความรู้สึกแกมาตลอดแกรู้ไหมว่าแม่ต้องแบกรับอะไรไว้บ้างแกรู้ไหม แม่ก็บอกให้ผมสิ ถ้าแม่อยากให้ผมรู้ก็บอกผม ได้ในเมื่อแกเก่งนักก็รู้ไว้ซะว่าพ่อแกน่ะมันฆาตกรพ่อแกฆ่าพี่ชายตัวเองฆ่าลุงที่แกรักพอใจไหม แม่บอกว่าอะไรนะ พ่อฆ่าลุงงั้นเหรอ ผมสับสนยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกินความคาดหมายของผมไปมากตอนแรกผมคิดว่าพ่อติดคุกเพราะเรื่องยาแต่กลายเป็นว่าพ่อฆ่าลุงฆ่าลุงเนี่ยนะพ่อผมจะทำอย่างนั้นทำไมพ่อไม่มีทางทำแน่ผมรู้ดีว่าคนที่มีความกล้าหาญน้อยแบบพ่อไม่มีทางฆ่าใครได้แล้วใครเป็นคนฆ่าลุงของผมล่ะ ใคร สวัสดีครับผมชื่ออินทัศน์นะครับจะมาเป็นหมอประจำเรือนจำนี้แทนคุณหมอนรินทร์ที่เพิ่งย้ายไป เอ่อวันนี้ทำงานวันแรกยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับ ผมว่าพลางพนมมือไว้กลางอกแล้วก้มหัวลงเล็กน้อยเป็นมารยาทวันนี้เป็นวันเริ่มงานวันแรกของผมที่เรือนจำนับว่าเป็นงานแรกหลังจากที่เป็นแพทย์ใช้ทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ว่าได้ที่จริงด้วยความสามารถของผมมีโรงพยาบาลใหญ่ๆติดต่อให้ไปร่วมงานด้วยเยอะนะครับแต่ผมกลับเลือกที่จะมาทำงานในเรือนจำนี้แทนทำไมน่ะหรอ ก็พ่อผมอยู่ที่เรือนจำนี้ยังไงล่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ทำงานในเรือนจำก็สู้ๆนิดนึงนะคะคุณหมอ คนไข้อาจจะรับมือยากกว่าโรงพยาบาลทั่วไปเยอะเลยค่ะ หญิงวัยกลางคนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพยาบาลพูดขึ้น ที่ผมต้องเดาเนี่ยก็เพราะป้าคนนี้เขาไม่ได้ใส่ชุดพยาบาลเหมือนที่พยาบาลผมเคยเห็นที่เขาใส่กันนะสิ ยินดีต้อนรับครับหมอ มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะครับ ผมชื่ออ้อเป็นบุรุษพยาบาล ส่วนคนเมื่อกี้ป้าพาดูแลงานทั่วไปน่ะ แกทำทุกหน้าที่ในห้องพยาบาลแหละ ครับ ผมตอบรับด้วยคำสั้นๆ แต่ก็มีรอยยิ้มประดับอยู่ รอยยิ้มของการหาความจริง ที่หาความจริงไม่ได้ นี่เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของผมเลย แม่ผมบอกเรื่องการเข้าสังคมเนี่ย ผมพัฒนาแล้วครับ ตั้งแต่ที่คิดว่าต้องมาทำงานในเรือนจำ ผมก็ไม่อยากทำหน้านิ่งให้คนอื่นคิดว่าหยิ่ง หรือหาเรื่องอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวจะอายุไม่ยืนเอา <laughs> หมอนี่พูดน้อยจริงๆเลยนะครับ ยังไงพวกผมเรียกหมออินได้ไหมครับ จะได้สั้นๆหน่อย ได้ครับ ไม่มีปัญหา ผมตอบแบบกระชับ แถมด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง แล้วนั่งลงกับโต๊ะ ก้มหน้าก้มตาศึกษารูปแบบงานที่ต้องทำในเรือนจำอีกนิดหน่อย ถึงแม้ว่าก่อนรับงานนี้จะมีการอธิบายรายละเอียดงานกันแล้ว แต่ผมก็ต้องดูเพื่อความชัวร์อีกทีอยู่ดี วันนี้เหมือนว่าจะมีการตรวจที่แดนของพ่อสุดที่รักด้วยแฮะ แต่ผมไม่ได้ตรวจกับเขาหรอก เสียดายจัง อยากจะทักทายสักหน่อย งั้นอีกสิบนาทีเตรียมไปตรวจคนไข้ได้เลยครับ ผมหันไปสั่งงานเสียงนุ่ม แล้วหันมาเตรียมของเพื่อไปตรวจโรคประจำตัวให้ผู้ป่วยสูงอายุในเรือนจำ วันนี้เหมือนจะต้องตรวจของผู้ป่วยหญิงก่อนนั่นแหละ ที่ตรวจก็อยู่ไม่ไกลหรอกครับ ทางเรือนจำเขารวมผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวแบบพวกเบาหวานความดันไว้ที่ลานกินข้าว เดินไปแป๊บเดียวก็ถึง ผมไปดูสถานที่มาแล้ว มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อารมณ์เหมือนโรงอาหารสมัยประถม ตอนที่โรงเรียนยังไม่ปรับปรุงนะครับ กินข้าวถาดหลุมแบบนั้นเลย ถือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของนักโทษในเรือนจำนี่ก็ไม่แย่มากนั่นแหละ หมอคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีนักโทษชายมีอาการท้องเสียรุนแรงอย่างเฉียบพลันค่ะ อ่า วันนี้มาถึงเร็วกว่าที่คิดแฮะ ต้องขอบคุณลุงนักโทษที่ถูกขังห้องเดียวกับพ่อผมเลยนะเนี่ย รู้งานดีจริงๆ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็คงต้องไปตรวจคนไข้พิเศษรายนี้หน่อยละ ครับ เอาตัวนักโทษมาที่ห้องสองได้เลย เดี๋ยวหมอเตรียมเครื่องมือรอ ค่ะ หมอ ไปบอกอ้อ ไปพาลุงเจตมา ครับป้า เสียงเปิดประตูลูกกรงบานเก่าของห้องพยาบาลเรือนจำดังขึ้น ขณะนี้ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากชายวัยกลางคนที่นอนอยู่บนเตียง ภายในห้องที่เงียบสงบแห่งนี้ มีเพียงเสียงของน้ำเกลือหยดเป็นจังหวะ และเสียงหายใจของคนที่นอนอยู่ก่อนแล้วเท่านั้น หืม หลับสบายใช่นะ ผมค่อยๆเดินเข้าไปหาที่เตียง ที่มีพ่อนอนอยู่ จะว่าไปแล้ว ผมจะน้อยใจดีไหมนะ ผมเป็นลูกเขาแท้ๆ ผ่านมายังไม่ถึงยี่สิบปีก็ลืมหน้ากันซะแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้ที่รักษาเขา ผมจะใส่หน้ากากก็เถอะ แต่ว่าไม่เป็นไร เขาเองก็เปลี่ยนไปจนผมแทบจำไม่ได้เหมือนกัน ชึก ชึก พ่อครับ นี่ผมเอง ตื่นก่อนครับพ่อ ผมสะกิดเรียกพ่ออยู่นานสองนาน แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่น สงสัยผมคงต้องเล่นแรงไป แต่ไม่ว่าจะยังไงวันนี้ผมต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่อง ผมจะไม่ยอมให้แกมาทำงานที่เรือนจำของผมสูญเปล่าหรอกนะ ที่จริงตอนนี้ผมมีสิ่งที่สงสัยและอยากจะถามพ่อเยอะแยะเต็มไปหมด หวังว่าแค่ตื่นมาตอบคำถามของผมคงจะไม่ยากเกินไปสำหรับเขา คุณเจษฎาตื่นครับ ผมเรียกด้วยเสียงที่ดังขึ้น พร้อมกับแรงสะกิดที่มากขึ้นตามไป และดูเหมือนมันจะได้ผล เพราะครั้งนี้พ่อค่อยๆลืมตาออกมา คุณทำอะไรเนี่ย คนจะนอน พ่อตื่นขึ้นมาโวยวาย ทั้งที่ยังไม่ได้มองหน้าผมให้ดีด้วยซ้ำ แหม ไม่ได้เจอกันไม่ถึงยี่สิบปี พ่อถึงกับจำผมไม่ได้เลยเหรอครับ เสียงเย็นๆและรอยยิ้มการค้าของผม ถูกส่งไปให้พ่อ พอได้ยินแบบนี้มันทำให้เขาหยุดโวยวาย แล้วมองมาที่ผมนิ่งๆ นิ่งกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก อินทัศ จะใครล่ะครับ หรือว่ามีคนอื่นที่เรียกคุณว่าพ่อด้วย <laughs> โตมาได้ปากดีแบบนี้ อย่างน้อยมันก็ยังรักษาสัญญาสินะ แล้วใส่ชุดนี้แกเป็นหมอหรือไง มันเหรอ ก็อย่างที่เห็น ผมตอบคำถามของพ่อสั้นๆ ไม่อยากพูดเยอะ ผมไม่ได้มาเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบ ได้ข่าวว่าพ่อฆ่าลุงวาจริงหรือเปล่าครับ ผมถามเข้าประเด็นทันที ถึงเขาจะไม่ยอมพูดก็ไม่เป็นไร ยังไงผมก็มีเวลาถามอีกทั้งคืน แต่ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตจะได้มานอนในที่แบบนี้ ที่นี่มีผนังแค่สองด้าน อีกสองด้านเป็นลูกกรงเหมือนกรงขัง ดูแล้วเหมือนอยู่ในห้องขังไม่มีผิด <laughs> ใช่ ไม่ใช่ แล้วยังไง พ่อถามกลับเหมือนไม่แยแส แต่บอกแล้วไง ผมมีเวลาถามเขาทั้งคืน ก็ไม่แล้วไง แค่คิดว่าคนอย่างพ่อไม่น่าฉลาด หรือกล้าพอที่จะฆ่าใครได้ ถ้าโดนใส่ร้ายก็ว่าไปอย่าง แก ก็มันจริง นี่พ่อรู้ไหม ตอนที่แม่บอกผมว่าพ่อฆ่าลุงวาเนี่ย ผมเกือบเชื่อแล้ว เพราะพ่อไม่ได้เป็นคนดีมาตั้งแต่แรก อินทัศน์ ใครสอนให้แกพูดจาแบบนี้ ฉันเป็นพ่อแกนะ พ่อตะโกนลั่นแบบที่ไม่กลัวใครจะมาได้ยิน ตะโกนไปเถอะครับ แถวนี้ไม่มีใครหรอกนอกจากเขากับผม ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะโยมโมโหเขาได้แล้วสินะ คนเราก็แบบนี้ พอเริ่มโมโหก็จะระบายความในใจออกมา ครับ คุณเป็นพ่อ แต่ก็ไม่ใช่พ่อที่ดี ผมอยากรู้ว่าใครฆ่าลุง บอกผมมาเถอะครับ ทำไม ใครฆ่ามัน แล้วมันสำคัญหรือไง ใครใช้ให้วันนั้นมันมายุ่งกับเรื่องของฉัน ถ้ามันไม่ไป มันก็ไม่ตาย แล้วฉันก็ไม่ต้องโดนใส่ร้าย จนต้องมาติดแหงกที่คุกอย่างนี้ด้วย พูดออกมาจนได้สินะครับ สรุปคือโดนใส่ร้ายนะ นี่แกหลอกฉัน ผมหลอกที่ไหนล่ะครับ ก็พูดความจริงทั้งนั้น ว่าแต่ใครเป็นคนทำล่ะครับ ผมจะได้ไปจับคนที่ฆ่าลุงผมได้ถูก ผมยังไม่หยุดยั่วโมโหพ่อ แค่ยอมรับว่าโดนใส่ร้ายมันไม่พอหรอก ผมอยากรู้ว่าใครทำ จะอะไรนักหนา ทำไมต้องลุงแกตลอด แกเคยคิดถึงฉันบ้างไหม ฉันต้องมาติดคุกเพราะใคร ถูกใส่ร้ายเพราะใคร แล้วที่ฉันทำไปก็เพื่อแกกับแม่แก ทำไมถึงถามหาแต่ไอวา ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมบอกผมง่ายๆว่าใครเป็นคนทำ ผมคงต้องใช้ไม้แข็งเกินไป พ่อครับ ฟังผมนะ ถ้าพ่อไม่ยอมบอก ว่าใครทำ พ่อต้องอยู่ในนี้ตลอดไปนะครับ พ่อไม่อยากออกไปข้างนอกบ้างเหรอ แค่บอกผม เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อเอง แค่คิดว่าแกกำลังจะทำอะไรอยู่ แค่คิดว่าคนที่ใส่ร้ายฉัน เขาจัดการง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ฉันคงไม่ยอมอยู่ในนี้มาเป็นยี่สิบปี เพื่อแลกความปลอดภัยของแกกับแม่แกหรอก นี่เขากำลังจะบอกผมว่าที่ยอมอยู่ในคุกเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของผมกับแม่ ผมเกือบเชื่อแล้วนะ ถ้าคนพูดไม่ใช่พ่อน่ะ ครับ งั้นพักผ่อนเถอะ ผมว่าแล้วเดินไปนอนที่เตียงคนไข้ที่ว่างอยู่อีกเตียง กะว่าจะลองนอนในห้องขังดูสักคืนนะครับ ตอนนี้ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว ผมยังคงข่มตานอนไม่ได้ แต่พ่อผมหลับไปอีกรอบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลับลงได้ยังไงเนี่ย ประตูลูกกรงแบบนี้ เขาไม่รู้สึกระแวงบ้างเลยหรือไง สงสัยการนอนในห้องกรงนี้ จะไม่ได้ไปได้สวย ขอกลับไปนอนที่ห้องแล้วกัน ผมเดินออกมาโดยไม่ลืมที่จะปิดประตูให้เขาด้วย ไม่ใช่คนดีอะไรนะ แต่ห้องมันต้องล็อกจากด้านนอกนะครับ คิดว่าทำไมผมถึงยอมถอยออกมาง่ายๆ ไม่ซักเขาต่อให้ถึงที่สุด ก็เพราะถามไปเขาก็คงไม่ตอบ แต่ผมก็พอเดาได้ว่ามันที่พ่อพูดถึงอยู่ใกล้ตัวเรามาตลอดซะด้วย ว่าแต่รักษาสัญญางั้นเหรอ ฮึม พ่อผมเนี่ยถูกหลอกง่ายจริงๆเลยนะ ดูเหมือนว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ผมคงจะมีงานพิเศษเป็นการติดตามชีวิตของคุณอาตำรวจคนเก่งของเราเพิ่มซะแล้ว ปึ้ง ชายชราทุบโต๊ะไม้เนื้อดีจนดังก้องไปทั่วห้อง เป็นห้องเก็บเสียงขนาดใหญ่ที่ถูกตกแต่งอย่างหรูหรา แกว่าไงนะ วิชิตมันตามเลียขาไอ้นายพลอย่างนั้นเหรอ ไอ้วิชิตเป็นตำรวจที่เขาไว้ใจ ให้ดูแลเรื่องการส่งยาในจังหวัดใหญ่ๆมาตลอดหลายปี ยอมกินเงินในที่มืดมาตั้งนาน พอมันมาเจอคนที่มาเชิดหน้าชูตามันในที่สว่างได้ มันก็รีบวิ่งแจ้นไปหา ทั้งที่มันรู้อยู่แก่ใจว่าไอ้นายพลนั่นมันจ้องจะเล่นงานเขาอยู่ ครับท่าน คุณวิชิตไปพบนายพลเจริญเมื่อวันก่อนครับ เห็นว่าไปเรื่องตำแหน่งสารวัตรที่กำลังพิจารณาอยู่นะครับ ชายชราเค้นยิ้มออกมาเล็กน้อยในที่สุดวันนี้ก็มาถึงพวกงูเห่าที่หักหลังได้แม้แต่เพื่อนของตัวเองเนี่ยมันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ แต่อย่าคิดว่าเขาจะรอจนถึงวันที่มันกัด อยู่รอดได้มาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะเขาเดินเกมเร็วกว่าคนอื่นเสมอ โจชัว แกเก็บคลิปไอ้วิชิต ยิงพี่ชายไอ้เจดไว้หรือเปล่า ครับ ชายวัยกลางคนท่าทางนิ่งสงบตอบรับออกมาด้วยความสุภาพ อีกไม่นานจะครบยี่สิบปีฉันว่าถึงเวลาที่เราจะต้องบอกความจริงกับตำรวจสักทีก่อนที่คดีมันจะหมดอายุความซะก่อน ครับนายแล้วแบบนี้เจษฎาจะไม่โดนปล่อยตัวหรอครับ ลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ถามอย่างสงสัยเขาจำได้ดีตอนนั้น ท่านต้องการกำจัดเจษฎาที่หมดประโยชน์ทิ้งแผนแรกก็ว่าจะหลอกเจษฎามาฆ่าไม่คิดว่าคนที่มาแทนจะเป็นจัตวาพี่ชายของมันซะได้ แล้วก็ดันโชคร้ายที่จัตวาดันเห็นหน้าท่านเลยต้องใช้วิชิตฆ่าปิดปากเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าจะปิดมิดไม่ให้ใครรู้ได้ยังไงก็ต้องหาแพะ แล้วส้มก็มาหล่นใส่เจษฎา มันจะไม่โดนฆ่าแต่ก็ต้องติดคุกแทน ตอนแรกมันก็จะไม่ยอมหรอกแต่พอหลอกมันว่าจะฆ่าทิ้งเท่านั้นแหละรีบยอมรับผิดแทบไม่ทันน่าสมเพชชะมัด แกคิดว่ามันโดนแค่โทษเรื่องฆ่าพี่หรือไงคดีค้ายามันยาวเป็นหางว่าวขนาดนั้นกว่ามันจะได้ออกจากคุก ฉันก็คงตายก่อน <laughs> ไปจัดการให้เรียบร้อย ครับท่าน ปั่นหัวผู้คนเลวเนี่ยสนุกชะมัดผมคิดแล้วค่อยๆปิดแล็ปท็อปลงอย่างเบามือ เมื่อกี้ผมเพิ่งส่งรูปแอบถ่ายของอาวิชิตที่น่ารักไปให้กับโทรศัพท์เก่าๆของเพื่อนในองค์กรของเขาล่ะ พอดีว่าลุงนักโทษที่เข้ามารักษากับผมแกให้มา สงสัยแกคิดว่าผมอยากจะเข้าร่วมองค์กรละมั้งแต่ก็ดีไม่ต้องเหนื่อยหาเอง แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตาม ไอ พี ผมได้ล่ะโทรศัพท์พวกที่เขาใช้กันอยู่น่ะทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ เอาล่ะทีนี้ก็เหลือแค่เขาดาวรอดูความวินาศสันตโรของอาวิชิตอย่างเดียว อาวิชิตเป็นเพื่อนสนิทของพ่อผมหลายปีที่ผ่านมาผมนึกว่าเขาแค่มาหาผมกับแม่เพราะรู้สึกผิดที่จับพ่อเข้าคุกแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าผมมาทำงานในเรือนจำนี้เขาทำตัวมีพิรุธโดยการมาเจอผมทั้งแบบซึ่งหน้าแล้วก็แอบตามผมอยู่บ่อยๆพวกมีความผิดติดตัวก็แบบนี้ปิดบังมาได้ตั้งนานดันมาทำหางโผล่ตอนจบได้ ผมแอบตามอาวิชิตกลับบ้างถึงรู้ว่าเขาไม่ใช่คนดีเป็นตำรวจแท้ๆแต่แอบเอาของกลางออกมาขายแล้วก็มีนายใหญ่ที่คอยบงการอีกทีรวมถึงเรื่องที่ลุงของผมนายใหญ่คนนั้นก็เป็นคนบงการแต่สงสัยทำงานด้านมืดมีเงินอย่างเดียวมันไม่พออยากจะเลื่อนยศอยากจะมีอำนาจอาวิชิตจึงไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนายพลเจริญพลตำรวจใหญ่ที่จ้องทำลายองค์กรค้ายาหลายๆที่ในประเทศอยู่ แล้วก็กำลังจะหักหลังนายใหญ่ตัวเองในไม่ช้าแต่ก็คงโดนนายใหญ่จัดการซะก่อน ไว้จะไปเยี่ยมที่คุกบ้างนะครับอาวิ คุณอินทัศน์กับคุณนารีเชิญครับ ครับ ผมตอบรับเจ้าหน้าที่เรือนจำพร้อมกับหันมาประคองแม่ให้ลุกขึ้นสีหน้าของแม่ตอนนี้เก็บความดีใจไว้แทบไม่มิด ผู้คุมเปิดประตูให้เราสองคนเบาๆหลังจากบานประตูนี้มีพ่อผมนั่งหันหลังอยู่ก่อนแล้วพ่อค่อยๆหันมาเขาสบตาผมนิ่งและค่อยเบนสายตาไปทางแม่ เจด แม่พึมพำชื่อของพ่อออกมาเสียงของแม่เบามากแต่ผมที่อยู่ใกล้แม่ยังได้ยิน นารีไม่เจอกันนานนะ ผมกับแม่นั่งลงช้าๆผมนั่งเงียบๆในขณะที่แม่เริ่มถามสารทุกข์สุขดิบของพ่อตอนนี้พ่อของผมยังคงติดคุกอยู่เหมือนเดิมแม้ว่าทุกคนจะรู้ความจริงว่าอาวิชิตเป็นคนฆ่าลุงวาแต่ด้วยความที่พ่อผมมีคดีเกี่ยวกับการค้ายาติดมาด้วยเยอะมากมันเลยทำให้เขายังต้องอยู่ถูกขังแบบนี้แต่อย่างน้อยตอนนี้แม่ก็มาเยี่ยมเขาแล้วช่วงนี้ผมย้ายกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลแล้วล่ะผมไม่ค่อยมีเวลาให้แม่มากเท่าไหร่ทั้งที่ปกติผมก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่อยู่แล้วแต่ตอนนี้ในหนึ่งเดือนผมแทบไม่ได้เจอหน้าแม่เลยด้วยซ้ำ ต่อจากนี้ไปแม่คงจะไม่เหงาแล้วล่ะ ส่วนนายใหญ่ที่เป็นคนสั่งการเรื่องทั้งหมดตอนนี้ผมก็ยังจัดการเขาไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะเปิดโปงอาวิชิตแต่อาวิชิตกลับไม่ซัดทอดเขาเลยทั้งที่ก่อนที่จะโดนจับก็กำลังจะหักหลังเขาแท้ๆแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเขาคนนั้นก็คงมีชะตากรรมไม่ต่างกันกับพ่อและก็อาวิชิต เพราะนายพลเจริญกำลังจ้องเล่นงานเขาอยู่สำหรับตอนนี้ผมว่าทุกอย่างมันดีแล้วและต่อไปเรื่องราวต่างๆคงจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ผมดีใจนะที่ตัวเองไม่เสียคนทั้งที่ครอบครัวมีปัญหาตั้งแต่เด็ก ไม่รับไม่กล้าไปเปิดเผยความจริงโดยไม่นึกถึงกำลังใจของตัวเองจนเดือดร้อนชีวิตสามสิบปีแรกของผมบนโลก ผมพอใจกับมันแล้วล่ะ